สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผม ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากช่อง Eat Sleep and Trade แล้วก็ช่อง Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น นะครับ วันนี้โค้ชอั้นมา วิเคราะห์กราฟทองวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามาแชร์มุมมองกันว่า ทองคำจะไปทิศทางไหน จะลงต่อหรือจะพอแค่นี้ หรืออาจจะพักฐานเข้าโหมดพักฐานแล้ว นะครับ คือ สิ่งแรกที่เราจะต้องมา นั่งวิเคราะห์กันเลยคือ อารมณ์แท่งเทียน นะครับโค้ชอั้นจะมองเรื่องของอารมณ์แท่งเทียนก่อนนะครับ สิ่งแรกกราฟ day นะ คือ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่าต้นเทรนเขาเหมือนจะไม่แข็งแรงเนาะ แล้วก็เขาเทมาหนัก มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เขาจะ พักฐานอยู่แถวนี้ก่อน เล่นอยู่แถวนี้ก่อน จะเล่นอยู่ตรงนี้สัก สองสาม วันไหม แล้วค่อยทุบลงอีกรอบไหม เออ อันนี้ไม่รู้ อันนี้เราต้องรอให้กราฟเขาเฉลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเล่น เขาเล่นอยู่ตรงนี้ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วไม่หลุด ผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทำ new high ได้ใหม่นะ นะครับ ด้วยอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตด้วยโครงสร้างของ Elliott Wave นะครับ แต่ตอนนี้อารมณ์แท่งเทียนเรามองแค่นี้ นะครับว่า มีโอกาสจะเล่นไหม โซนนี้ ยืดเยื้ออีก สาม วัน นะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์แล้วกัน ผมประเมินอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์อาจจะมีให้เราได้เล่นนะครับ ยืดเยื้อแถบนี้ก็ได้นะครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมอ่านแค่ตรงเนี้ย ต้นเทรนน่ะ นะครับ มันไม่แข็งแรงนะครับ เอ่อ ไม่แข็งแรง เท่านั้นเอง ก็เลยมองว่า เหมือนแท่งนี้เทหนัก อาจจะเป็นแท่งจบรอบโซนนี้ก็ได้ นะครับ แค่นั้นเอง อารมณ์ของแท่งเทียนที่ผมมอง แล้วมันก็เป็นไปตามที่โค้ชอั้นเคยบอกว่า เนี่ยถ้าเขาเบรกได้นะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเขาจะทำแดงสักสองแท่งสามแท่ง เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม มันก็เป็นไปตามนั้น นะครับ แค่นั้นเอง ด้วยอารมณ์แท่งเทียน ลุ้น ลุ้นว่าจะเล่นตรงนี้ ลุ้นว่าจะพักฐานแล้วกันนะครับ ขอโทษที ลุ้นว่าจะพักฐานโซนนี้ พักฐานก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะหลุดลงไปได้ หรือจะขึ้นต่อ ก็ตีกรอบไว้ นะครับ ตีกรอบไปเล่นนะครับ ตรงนี้ดูโซนนี้ก่อน นะครับ อ่าทีนี้เรื่องของอารมณ์แท่งเทียนต้นเทรนไม่แข็งแรง ปลายเทรนเลยมีแรงซื้อที่ดันค่อนข้างเยอะ นะครับเราก็ประเมินกันแบบนี้ นะครับ ทีนี้เรามาติดตามเรื่องของโครงสร้าง Elliott Wave กันบ้าง นะว่าถ้าเป็น Elliott Wave เราจะเดินมายังไง นะครับ ถ้าเรา label นะครับให้น้ำหนัก เพราะท่อนนี้ ลงมากับท่อนนี้ นะครับตรงจุดนี้ เขาไม่ได้ทำ low ใหม่เนาะ ชุดนี้ทั้งชุดอาจจะเป็นก้อนเดียวกันก็ได้นะ ผมประเมินไว้อย่างนี้ นะครับ ว่า ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง อ่าเราเริ่มมาสู่โครงสร้างที่มันใหญ่ขึ้นแล้วนะ เอ็ม สอง แล้วเนี่ย เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ราคาได้นะ คือไม่รู้เขาแยกเขาแยกท่อนออกมาได้หรือยังถ้ายังแยกถ้าแยกไม่ได้ เราก็ต้องมาตามต่อใน เอ็ม สี่ นี่แหละ ว่า จบไหม อ่าถ้ายังไม่จบ เราก็ตาม เอ็ม สี่ นี่แหละด้วยไม่รู้จะเกิดขึ้นไหน นะครับ อาจจะเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเล่นอยู่ตรงนี้เลย ได้ไหม ทำ A ตรงนี้ ทำ B ตรงนี้ ทำ C ตรงนี้ ได้ไหม นะครับเป็นแฟลตได้ไหม นะครับทำไมผมถึงบอกเหตุผลว่าเขาอาจจะเป็นแฟลต เพราะถ้าเราย้อนมาดูสอง สองตรงนี้เขาเป็นซิกแซก นะครับ แน่นอนว่าเทรนตรงนี้ขึ้นมาเยอะนะครับเราอาจจะ label ตรงนี้เป็น สาม เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ สาม เอ็กซ์ แล้วตรงนี้คือ wave หนึ่งตรงนี้ทำ wave สอง wave สองเก็บของน้อย wave สี่มีโอกาสยืดเยื้อ นะครับเป็นไปได้ตามทฤษฎีนะ นะครับ ตามทฤษฎีเป็นไปได้หมดถ้าอยากรู้ว่าสัดส่วนของสี่จะอยู่ประมาณไหน มันต้องเอาสองไปวัด นะครับแต่ผมไม่ได้วัดให้นะเพราะ เทคนิคหรือ แท็กติกอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมจะเก็บไว้แนะแนวให้กับคนที่ เอ่อ สนใจอยากเรียน หัวใจ Elliott Wave นะครับที่ผมจะจัดสัมมนาขึ้นฟรีนะครับ ที่ออฟฟิศนะวันที่สี่ สิงหาคมวันอาทิตย์นี้ นะครับเอาวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนะครับผมจะมาบอกพวกเทคนิคอะไรพวกนี้ง่ายๆเพื่อนเอาไปใช้ นะครับถ้าเพื่อนแบ่งท่อน เป็นแม่น นั่นคือจบแล้วนะครับ เพื่อนสามารถนับอะไรก็ได้นะครับ แล้วการแบ่งท่อนพวกนี้มันสามารถประยุกต์ใช้กับ Dow Theory ได้นะครับ แล้วก็ใช้กับ ทฤษฎี Wyckoff ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดตัวไหนที่ใช้ Fibo เข้ามาเกี่ยวข้องในการสืบขึ้น ในการวัดหาสัดส่วน การแบ่งท่อนเราใช้ได้ผลหมดนะครับ สามารถ apply ไปทำอย่างอื่น ไปไปใช้วิชาอื่นได้นะครับ ก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจก็ หัวใจ Elliott Wave สัมมนาฟรีนะครับ เงื่อนไขผมมีนิดเดียวคือเปิดพอร์ต connect กับผมแค่นั้นเอง แค่เปิดพอร์ตนะ แค่เปิดพอร์ตผมย้ำนะครับ แค่นั้นแล้วก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สามารถเข้าสัมมนาได้ฟรีนะครับ อ่ะ ขายของไปละ ทีนี้ เส้นทางการ อ่าการเดินทางของกราฟทอง เราต้องติดตามดูนะครับว่า เขาจะเป็น เอ็ม สี่ หรือเป็น Wave สี่ ที่เราคาดหวังได้ไหม นะครับ ก็ต้องติดตาม แต่ตอนนี้ เงื่อนไขของ Wave สี่ ที่ถามว่าจบหรือยัง จบหรือยัง จบหรือยัง นะครับ Wave สี่ เนี่ย จะจบอะ มันมีสัดส่วนของมันอยู่นะครับ ผมว่าจากเนี้ย wave สามขึ้นไป หาการย่อของ wave สี่นะครับ wave สี่ คือ ตอนนี้เขาลงมา retest ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo เรียบร้อย นะครับ พอเขามา retest อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo แล้วเนี่ย ตามเงื่อนไขตามสัดส่วนจริงๆเขาสามารถลงมาได้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo นะ คือ สอง สาม หก เจ็ด นะครับ สามารถลงได้ นะครับ แต่ลงแล้วปุ๊บต้องดีดไส้กลับไปเร็วนะ ตามสัดส่วน แต่ถ้าลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่สวยแล้วนะ wave wave สี่ เราอาจจะแบบ โอ้โห ขี้เหร่แล้วนะครับ ความสมเหตุสมผลมันลงมาลึกเกิน แต่ถามว่าลงได้ไหมลงได้นะครับ ถ้ามันลงได้ตามเงื่อนไขนี้ แล้วมาแลบหัวหนึ่งด้วย ชุดนี้ เราอาจจะมองว่าเขาไม่ได้ขึ้นต่อนะ ถ้าตามกฎ นะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขของมันเยอะมากนะครับ ก็มีอย่างน้อย ถ้าเราจะมองสี่แลบหัวหนึ่งเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็อาจจะมองเป็น terminal นะครับ หนึ่ง terminal ละ สอง เป็น ending ชุดจบละ นะครับ ด้วยอะไร ด้วย สอง ทำ zigzag นะครับ ชุดนี้อาจจะเป็น zigzag ข้างใน นะครับ และสี่แลบหัวหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายของจบ ก็มองได้สองมุมมองนี้นะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราค่อยมองกันก่อน แต่ตรงนี้เราให้น้ำหนักตรงนี้ไว้ก่อนว่า ถ้าเราจะทำเวฟสี่ ไม่ควรหลุดแล้วนะ สองสามแปดเก้า ตรงเนี้ย ราคาเนี้ยอ่ะเพื่อนลองไปโค้ดดูกันดูแล้วกันนะครับ สองสามแปดแปดเนี่ยอ่าสองสามแปดแปดนะครับผมดูจากตรงนี้นะครับ ก็ไม่ควรจะหลุดแล้วนะครับเขาไม่ควรจะหลุดราคานี้ ถ้าเขาไม่หลุดนะครับเขาเล่นอยู่ตรงนี้ทำโลไม่ได้ ผมลุ้นไปนี่เลยนะ อันนี้ A ผมลุ้น B ตรงนี้เลยนะ แต่จริงๆผมยังไม่อยาก label หรอก เดี๋ยวผมต้องรอให้เขาแยกท่อนออกมาให้ชัดเจนกันก่อน แล้วผมถึงจะนับเป็น B นะครับ ตอนนี้ผมจะให้น้ำหนักว่าเป็น mono wave ที่หนึ่งก่อน เอ็ม หนึ่ง แล้วเนี่ยทำ เอ็ม สอง นะครับ แต่การเดินทางนี้มันยังไม่จบ เราต้องรอตรงนี้เพื่อความชัดเจน ผมถึงจะฟันธงให้เพื่อนๆได้ ถ้าไม่หลุด มีโอกาสขึ้นไป test ตรงนี้ได้ test high เพราะตรงนี้ซิกแซกนะครับ เคยบอกแล้ว เมื่อกี้บอกไปแล้ว ชุดนี้ลุ้นเป็นแฟตนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบของ อ่า normal B นะครับ normal M A L normal B ได้ เป็นอะไรอีก with B ได้ strong B ได้ไหม strong B ก็ทำได้นะครับ คือถ้าเป็น strong B นะครับ สิ่งที่เราจะให้น้ำหนักมากที่สุด strong B เก็บของมีโอกาสเกิด ห้า เอ็กซ์ โอเคไหม เขาจะขึ้นไปไกลเลย เท่านั้นเอง ถ้าเราให้ label ถ้าเรา label ชุดนี้เป็นขาขึ้นนะครับ จะเป็น A เราจะให้น้ำหนักเป็น A หรือเปล่าก็ไม่รู้ A ใหญ่แล้วเดี๋ยวทำ B ใหญ่ เพราะเราสืบขึ้นมาด้วยว่าโครงสร้างก่อนหน้านี้เป็น เป็นอะไร non standard small x wave นะครับ small x wave เพราะเรา label มาประมาณนี้นะครับ เราให้น้ำหนักมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้โครงสร้างชุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่มันยังไปไม่ถึงนะ แค่มองแนวทางว่าจะเป็นไป เขาจะเป็นไปทิศทางทิศทางไหนได้บ้าง แค่นั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือห้ามหลุดตรงนี้นะครับ วันจันทร์เปิดมาห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดเดี๋ยวผมมาอัปเดตคลิปให้อีกที ถ้าหลุดเขาจะเป็นไงได้บ้างนะครับ ถ้าหลุดเพื่อนรอตรงนี้ อนุโลมนี่คือสุดท้ายนะครับของ wave สี่นะครับ หลุดแลบหัวหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาวิเคราะห์กันต่อถ้าลงมาถึงนี้ได้นะครับแต่ถ้าลงไม่ได้เพื่อนเจอข้างบนได้เลยนะครับ ได้เปรียบ แน่นอน buy ได้เปรียบนะครับแค่นี้เอง โอเคเพื่อน get นะแต่ถ้าเขาหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นหมายความว่าเทรนเขาจะลงอาจจะลงมาเล่นรอบแถวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ถึงหนึ่งร้อยเล่นรอบได้เลย นะครับขึ้นแล้วก็ลงเท่ากันอันเนี้ยถ้าลงมาอย่างเงี้ย ผมต้องอ่านกราฟให้ใหม่นะ แผนการเทรดของเรามองตรงนี้เป็น wave สี่ ที่เขาย่อลงมาเป็นสี่ ผิด ทันที ถ้าเขาหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด มาได้ เราจะไม่มองตรงนี้เป็น wave สี่อีกแล้วนะครับ ไม่มองเป็น wave สี่ นะครับเพราะผิดเงื่อนไขทุกอย่าง ผิดกฎโครงสร้างทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้น้ำหนักตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่ง หรือโครงสร้างที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับก็ไปดูว่าตรงนี้พักฐานชุดนี้ มันคืออะไร นะครับ มันอาจจะเป็นก้อนเดียวกันได้ไหม ของตรงนี้ นะครับ เป็นก้อนอะไรสักอย่างเป็น B ไหม แล้วเนี่ยกำลังทำอะไร ทำ C หรือเปล่า อ่าตรงนี้ทำ B ทำ C ทำ D หรือเปล่าเดี๋ยวขึ้น E อีกขาหนึ่งแล้วก็ทุบลงมาเลยได้ไหมได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแน่นอน เรามีหน้าที่ตาม สิ่งที่กราฟเขาให้เรามานะครับ แต่จุดคัดเราก็จะมีอยู่เห็นไหมเราจะมีจุดที่แบ่ง แบ่งแบ่งโครงสร้างของมันอะคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด อะ ตามเงื่อนไขของทฤษฎีของ Elliott Wave นะครับแค่นั้นเอง อันนี้คือเงื่อนไขผมพูดตามเงื่อนไขหมดเลยผมไม่เคยเอา ไอเดียส่วนตัวเข้าไปลงเลยนะ อันนี้ผมพูดตามหลักตามกฎ ตามสิ่งที่เห็นมาเท่านั้น นะครับ จะไม่เอาไอเดียของตัวเองไป แชร์ให้กับเพื่อนๆเพื่อนที่ตามผมผมจะอิงกฎเป็นหลักก่อนอิงกฎความเป็นไปได้ความน่าความน่าจะเป็นของ Elliott Wave มากกว่านะครับ ด้วยอะไรด้วยการแบ่งท่อน ผมอิงท่อน เป็นหลักนะครับคือนั่นแหละคือหัวใจของ Elliott Wave ถ้าคุณแบ่งท่อนเป็นแบ่งท่อนแม่น มีหลักการที่ดีคุณจะไม่ไม่ไม่มีทางมโนว่า กราฟเนี้ยมันจะไปทางไหน ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ว่ามันขึ้นจบแล้วนะครับจบขาขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเทรนพวกนี้คืออะไรเราเรายังไม่ label หรอกเรารู้ว่าเทรนมันขาขึ้นมันครบ cycle ของเขา มันก็สามารถทำกำไรให้เพื่อนได้แล้วเห็นไหมเล่า ว่าเนี่ยผมนับให้เนี่ย เออ เนี่ย มันจบแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องย่อลง เดี๋ยวถ้าเขาย่อลงมาปุ๊บไม่หลุด ยังไงเขาก็ต้องดีดขึ้นอีกรอบอ่ะเพื่อนเข้าใจผมไหมนี่คืออารมณ์ของ Elliott Wave อ่ะ คือเราเริ่มตะเราเริ่มค่อยๆดูทีละท่อนของเขาวิเคราะห์มาทีละท่อนในการเทรดแล้วนะ เราจะไม่มา โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้า A B C D E F G อะไร blah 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 ไม่ทำละ เราจะดูว่าท่อนเขาลงจบคลื่นไหม ถ้าเขาจบแบ่งท่อนแยกได้แน่นอน เขาลงมาได้เขาก็ขึ้นได้ อ่า ทีเนี้ยการแบ่งท่อนเขาจะเป็น sub ย่อยหรือเป็นฐานใหญ่ เพื่อนต้องมาเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนละเอียดเพื่อนมาเรียนกับผม ฟรีเนี่ย เพื่อนจะได้มุมมองที่เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ เอาว่าวางแผนเทรดวันจันทร์ ผมสรุปอย่างนี้ buy ห้ามหลุด หลุด stop loss นะ เพื่อน cut ก่อนเลยนะ แล้วมาลุ้นเอาตรงที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ผมไม่อยากให้ลาก ถ้าเพื่อนใจใหญ่หรือเพื่อนมีพอร์ตที่ใหญ่กว่านี้ เพื่อนอยากถือ หรือเพื่อนเปิดไม้เล็ก test ได้ รอลากตรงนี้ อันนี้คือต้อง stop loss ไม่มีเงื่อนไขนะครับ stop loss อย่างเดียวไม่มีเงื่อนไขนะครับ ลงไปกระชากกลับมาได้นะครับ กระชากหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด ไป แต่เนื้อเทียนต้องปิดสูงกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เท่านั้น ถ้าไม่อย่างนั้น หลุดเนื้อเทียนมาเพื่อนต้อง stop loss ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะอาจจะกลับหน้าเทรนเป็นรอ rebound แล้วเราค่อย sell นะครับ เพราะมีโอกาสเขาจะมาเล่นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงโซนล่างนี้ได้เลย ถ้าเขาลงมาได้ หลุด หกสิบเอ็ดจุดแปด มาได้เขาจะมาเจอตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ยผมยังมองอยู่ว่าเขาน่าจะไม่หลุดนะครับ ผมยังให้น้ำหนักหน้า buy ก่อนนะครับ แค่นั้นเอง ก็มี stop loss ชัดเจนนะครับ มีแผนการเทรดชัดเจน วิเคราะห์กราฟให้ชัดเจน สิ่งที่เพื่อนจะดูต่อก็คืออารมณ์ของแท่งเทียน ณ ปัจจุบันในการเข้าเทรดแล้วล่ะ แรงซื้อหมดไหม เออแรงขายหมดไหมขอโทษ ถ้าแรงขายหมด แรงซื้อเริ่มมีกลับมาไหม เพื่อนเห็นสัญญาณยก low ยก high ไหม มี price action ไหม อะไรที่เพื่อนเรียนมา blah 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 อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสัญญาณตรงนั้นเพื่อนก็ลอง action ดูนะครับ แต่ถ้าใครอยากง่ายกว่านั้น ผมมีสัญญาณ Go Hunter ครับ อ่า ขายของซะหน่อย เพราะว่าเมื่อหลายครั้งที่แล้วไม่ทันขายของให้กับทางออฟฟิศนะครับ เห็นไหมสัญญาณ Go Hunter Sell แล้วเพื่อนได้อะไรกันมานะ ที พี ปึ้งเกือบถึงแล้ว เห็นไหมมาเล่นโซนกลางอยู่ตรงนี้หน่อย เป็นไปได้ไหม หลุดมาเล่นโซนกลางตรงนี้ จะลงต่อก็ได้ไหม ได้ หรือจะขึ้นต่อก็ได้ไหม ก็ได้ แต่ตอนนี้สัญญาณมันอยู่ตรงกลาง ตรงนี้อาจจะเป็นแนว เขาเรียกว่า แนวรับ ก็ได้ ก็ได้ไม่มีออ่างเนาะ อ่า เนี่ย เส้นพวกนี้ผมให้น้ำหนักเป็น เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งมากกว่า ราคาแท่งเทียนอีกนะ ไอ้พวกนี้ วิ่งขึ้นไปในกรอบ สุดท้ายก็ต้องลง วิ่งลงไปข้างล่างชนเส้นแนวกรอบ ยังไงก็ต้องดีดขึ้น ง่ายมาก ใครมีเครื่องมือตัวนี้ ประเมินทิศทางแล้วก็ประเมิน โซนของกราฟได้เลยว่าเราจะเล่นอะไรนะครับ อย่างตรงเนี้ย มันอยู่กลางๆเพื่อนอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ เพื่อนอาจจะรอที่เขามา retest ตรงโซนนี้ก็ได้แล้วค่อยมาเล่น เล่นตรงนี้คือเล่นอะไร sideway ไง ก็จะเป็น อ่า sell ละ sell ข้างบนเนาะ buy ล่าง ที พี แนวการเล่นแล้วกัน ระยะการเล่นแล้วกันนะครับ อยู่ประมาณสัก ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย จุดนะครับ ก็เราก็จะเล่นกันสั้นๆแค่นี้ในช่วง sideway แต่ถ้าเกิดเป็นเทรนปุ๊บ หลุดเทรนมาได้เมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็ถือกันคำใหญ่ๆ แบบนี้ที่ผ่านมานะครับ แค่นั้นเอง Go Hunter ตัวนี้ใครสนใจทัก แอดมินมาได้นะครับ เข้ามาได้เลยบอกสนใจเครื่องมือตัวนี้สอบถามราคามาได้เลย เรามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้ เราก็จะทำให้นะครับ มันใช้งานง่ายสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเฝ้ากราฟ พวกนี้เขาจะส่งสัญญาณเตือนเข้ามือถือนะ อืม เขาจะเตือนเข้ามือถือให้ ว่าเออมีสัญญาณแล้วนะครับ เพื่อนก็มานั่งดู เพราะว่าสัญญาณมันเข้า สัญญาณมันเข้าตั้งแต่ time frame ห้านาทีเลยนะ มีสัญญาณตั้งแต่ หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน มีสัญญาณหมดนะเขามีสัญญาณให้ตลอด แล้วแต่จะเจอช่วงไหน ถ้าสัญญาณ ห้า นาที เพื่อนก็เก็บสั้น เล่นสั้น สิบห้า นาทีเพื่อนก็ถือยาวหน่อยนะครับ ห้าร้อย ถึง พัน จุดนะครับ ถึง พัน จุดนะครับ ถ้าเป็น time frame สิบห้า นาที อันนี้ก็ ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย จุดนะครับ time frame ห้า นาที สามสิบ ก็ขยับขึ้นมา ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ชั่วโมงก็ถือหลักพันนะครับ พันจุดไปเลยนะครับ แค่นั้นเอง สัญญาณเขามีให้อยู่แล้วนะครับ ผมคงจะไม่พาเข้าไปดูลึกกว่านี้ ดูไหมอ่ะเดี๋ยวดูดิ หนึ่งชั่วโมงมีสัญญาณอะไรไหม แน่ Buy ได้ไหม วันจันทร์ไม่รู้ เพราะมันแยก segment ยังออกจากกันไม่ได้นะครับ ก็ลองดูสัญญาณ Gold Hunter มาแล้ว Stop Loss ห้าร้อย จุดนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เพื่อนเข้าออเดอร์นะ อยู่โซนนี้ถ้าย่อลงมาเพื่อนเข้าออเดอร์ แล้วก็ไม้ที่เพื่อนเข้าออเดอร์สมมุติเข้าโซนนี้ เพื่อนก็วัดจากตรงเนี้ยลงมา ห้าร้อย จุด แล้วก็ยอมแค่นั้น ถ้าเกิดเขาลงต่อคือเขาไปไกลนะครับ ไม่ต้องไปเสียดาย เพราะเราตั้งความเสี่ยงไว้เรียบร้อยนะครับ การเทรดของไม่มีใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้ว ทุกอย่างมีความเสี่ยง ลงทุนมีความเสี่ยงหมด แต่ตอนนี้สัญญาณมันให้มา แล้วอยู่ที่หลุดโซนตรงนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เพื่อนอาจจะเจอของดีตอนนี้ก็ได้นะครับ วันจันทร์มาย่อไม่หลุดนะครับ buy ไปเจอกันเส้นนี้ก่อนเลย ไม่รู้ได้เท่าไหร่ ถ้าผ่านได้ย่อไปเจอเส้นนี้ต่อนะครับ โอ้โห เพื่อนถือรันยาวอีกแล้ว เดี๋ยวมีย่อตรงนี้อีก ไม่รู้จะขึ้นได้อีกไหม เพื่อนก็ไปดูแล้วกันนะครับ มันก็มีความสมเหตุสมผลของมันอยู่นะ อืม ถ้าเขาขึ้นได้ เขาก็จะขึ้นตาม step เนี้ยของ Gold Hunter อะนะครับ ตัวนี้ ถ้าเขาขึ้นถึง แน่นอนว่า อืม ถ้าเขา buy สัญญาณมา buy แล้วไม่หลุดเกิน ห้าร้อย ที่เราตั้ง เอส แอล ไว้นะครับ จุดนี้เพื่อนอาจได้เห็น ถ้าเขายืนได้เพื่อนอาจจะได้เห็นจุดนี้จุดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะรอลุ้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะย่อลงมาแล้วขึ้นต่อนั้นเดี๋ยวว่ากัน แต่จุดเนี้ยกับจุดที่จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสนะครับ เพราะ Gold Hunter ให้มาค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะ อ่า ผมก็ไม่ลึกลงไปกว่านี้แหละ หนึ่งชั่วโมงก็แข็งแกร่งแล้ว มีสัญญาณ Gold Hunter ด้วยนะครับ แล้วหลุด หลุดจากฐาน เอ้ย หลุดจากโซนของเขามาแล้วด้วยนะ เส้นค่าเฉลี่ยเขาเนี่ย ที่เขาเฉลี่ยให้เนี่ย หลุดมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปแล้วอาจจะลงต่ออีกทีก็ได้ ใครจะไปรู้ อันนั้นก็หวังว่ากันนะครับ แผนเทรดทองคำวันจันทร์น่าจะครบถ้วนนะครับ ด้วยอารมณ์แท่งเทียนเพื่อนก็ลองดูแล้วกันนะว่าเนี่ยมันหมดไหม มีโอกาสที่จะเดินทางแบบไหน อ่า ผมก็มอง เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาให้ละเอียดหน่อย สรุป ตรงนี้ time frame สั้นอ่ะ ผมนับ ตรงนี้ หนึ่ง ทำสอง ทำสามมีโอกาส rebound ทำสี่แล้วก็ลงให้อีกอันหนึ่งอย่างนี้แล้วกัน สาม เอ็กซ์ เออแล้วเพื่อนก็ไปตี Fibo ตรงนี้นะ ยาวไปถึงนี้นะ ได้เท่าไหร่ ห้ามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ อนุโลม แต่ไม่สวยนะครับ ถ้าเขาลงถ้าเขา rebound ขึ้นแค่ สามสิบแปด ก็เขาอาจจะทุบลงเร็ว หลุด low นิดเดียวแล้วดีดกลับแน่นอน ถ้าเขา rebound น้อยนะครับ ถ้า rebound แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงว่าเขารีบขึ้นแล้วก็รีบจบ จะจบ cycle เขารอบนี้ เพื่อทำรอบใหม่ อ่ารอบใหม่ชุดนี้เล่นยาก ผมบอกเลย เพราะจะเป็นการพักฐาน เทรนเขาจบแล้ว เออจบเทรนต่อไปเป็นขึ้นปรับละ เป็นการพักฐานทำ เอ บี ซี เพื่อนนับเป็นเพื่อนก็รอ เอ บี ซี ตรงนี้แหละ ใน time frame สี่ชั่วโมงแค่นั้น ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ น่าจะโอเค นี่ก็คือละเอียดลงไปถึง time frame ย่อยแล้วนะ เพื่อนน่าจะมีแผนในการเทรดที่ดีละ ใครท่านใดสนใจก็ทัก add ไลน์มาเรียนกับผม หัวใจ Elliott Wave นะครับ วันที่สี่ วันอาทิตย์ที่สี่ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงประมาณ ห้าโมงเย็นโดยประมาณนะครับ รับรองเพื่อนจะได้อะไรที่แปลกใหม่กลับไปแน่นอน ได้มุมมองใหม่ๆนะครับ ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มแน่นอน และชีวิตเพื่อนจะเปลี่ยนนะครับในการอ่านกราฟ วันนี้โค้ชอั้นต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันอีกที วันอังคาร หรือมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไร ที่มันชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวโค้ชอั้นจะพามามาไลฟ์สดให้ หรือไม่ก็อาจเป็นคลิปมาอธิบายความให้เพื่อนๆได้นำไปใช้หรือว่าช่วยแผนวิเคราะห์การเทรดของเพื่อนๆให้ดีขึ้นนะครับ วันนี้โค้ชอั้นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ